ตั้งศูนย์กับถ่วงล้อต่างกันอย่างไร คนใช้รถต้องรู้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนใช้รถเป็นประจำ หรือเคยนำรถเข้าอู่ซ่อมช่วงล่าง คุณอาจเคยได้ยินคำว่าตั้งศูนย์ล้อและถ่วงล้อกันมาบ้าง แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่า2อย่างนี้มันต่างกันอย่างไร หลายคนนะครับเข้าใจผิดว่าตั้งศูนย์กับถ่วงล้อเป็นเรื่องเดียวกัน หรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอ แต่ความจริงแล้วมันเป็นกระบวนการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และมีผลต่อการขับขี่ที่ต่างกันด้วย ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าคุณขับรถอยู่บนถนนทางตรง แต่รู้สึกว่ารถเอียงไปด้านซ้ายหรือด้านขวาเอง โดยที่คุณยังไม่ได้หมุนพวงมาลัย หรือขับไปสักพักแล้วนะครับ รู้สึกว่าพวงมาลัยหนักขึ้นผิดปกติ นี่อาจเป็นสัญญาณว่ารถของคุณต้องตั้งศูนย์ล้อครับ ถ้าหากคุณนะครับขับรถที่ความเร็วประมาณ 80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วรู้สึกว่าพวงมาลัยสั่น หรือรถทั้งคันนะครับเหมือนมีแรงสะท้านขึ้นมาจากพื้นถนน นั่นอาจเป็นปัญหาที่ต้องถ่วงล้อครับ ดังนั้นวันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่าตั้งศูนย์และถ่วงล้อคืออะไรต่างกันตรงไหน และเมื่อไหร่ที่คุณควรทำจะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ ตั้งศูนย์ล้อคืออะไร ตั้งศูนย์ล้อนะครับ หรือที่เรียกกันเต็มๆว่าตั้งศูนย์ช่วงล่าง เป็นกระบวนการปรับมุมของล้อรถให้ถูกต้องตามค่ามาตรฐานที่โรงงานกำหนดนะครับ ซึ่งมีผลโดยตรงต่อเสถียรภาพในการขับขี่ รถที่มีการตั้งศูนย์ล้อที่ถูกต้องนะครับ จะขับตรง ไม่กินซ้ายหรือขวา และช่วยให้ยางสึกหรออย่างสม่ำเสมอครับ เมื่อเราใช้รถไปนานๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณต้องขับรถผ่านถนนขรุขระ ตกหลุมบ่อย หรือขึ้นลูกระนาดด้วยความเร็วสูง มุมของล้อนะครับอาจผิดเพี้ยนไปจากเดิม ซึ่งจะส่งผลให้รถเริ่มมีอาการแปลกๆ เช่น พวงมาลัยเอียง รถวิ่งเบี้ยว หรืออาการยางสึกไม่เท่ากัน ถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับ นอกจากจะทำให้ยางหมดเร็วกว่าปกติแล้ว ยังอาจส่งผลต่อระบบช่วงล่างโดยรวมนะครับ และอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ สัญญาณที่บอกว่าคุณควรตั้งศูนย์ล้อได้แก่ รถกินซ้ายหรือขวา แม้ว่าวิ่งอยู่บนถนนตรงนะครับ พวงมาลัยเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง โดยไม่กลับมาตรงกลางเอง หรือยังเริ่มสึกผิดปกติ อาจสึกเฉพาะขอบด้านในหรือด้านนอกมากเกินไปครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ควรตั้งศูนย์ล้อทุกๆ 10,000 ถึง 20,000 กิโลเมตร หรือทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนยาง เปลี่ยนช็อคอัพ หรือมีการซ่อมระบบช่วงล่างนะครับ ถ่วงล้อคืออะไร ในขณะที่ตั้งศูนย์ล้อนะครับ เกี่ยวกับมุมของล้อนะครับ ถ่วงล้อนะครับ เกี่ยวข้องกับการปรับสมดุลของล้อให้หมุนได้อย่างราบรื่น แม้ว่าล้อของเรานะครับ จะดูเป็นวงกลม แต่ความจริงแล้วนะครับ มันอาจมีจุดที่หนักกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจเกิดจากการผลิต หรือเกิดจากการใช้งานที่ทำให้น้ำหนักล้อเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับล้อที่ไม่สมดุลจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนขณะขับขี่โดยเฉพาะเมื่อใช้ความเร็วสูงครับถ่วงล้อนะครับคือการนำล้อไปตรวจเช็คและเพิ่มน้ำหนักที่จุดที่เบาเกินไปโดยจะใช้ตะกั่วถ่วงล้อติดไว้บริเวณขอบล้อเพื่อให้ล้อหมุนได้อย่างสมดุลกระบวนการนี้นะครับสำคัญมากเพราะถ้าล้อไม่สมดุลนะครับนอกจากจะทำให้ขับรถแล้วรู้สึกสั่นยังอาจส่งผลทำให้ยางสึกเป็นจุดๆและลดอายุการใช้งานของช่วงล่างด้วยครับ สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะต้องถ่วงล้อก็คือเมื่อขับรถที่ความเร็ว 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วรู้สึกพวงมาลัยสั่น รถมีแรงสะท้านจากพื้นถนนหรือแม้กระทั่งได้ยินเสียงแปลกๆมาจากล้อ โดยปกติแล้วนะครับควรถ่วงล้อทุกครั้งที่เปลี่ยนยางใหม่หรือเมื่อรู้สึกว่ามีการสั่นผิดปกติขณะขับขี่ แล้วคำถามที่ว่าตั้งศูนย์กับถ่วงล้อต้องทำพร้อมกันไหม หลายคนนะครับอาจสงสัยว่าถ้าจะทำจะต้องทำทั้งสองอย่างพร้อมกันหรือเปล่าคำตอบคือไม่จำเป็นต้องทำพร้อมกันเสมอไปนะครับ เพราะปัญหาของล้อที่ต้องตั้งศูนย์กับปัญหาของล้อที่ต้องถ่วงล้อนั้นเกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกันครับถ้ารถของคุณนะครับมีอาการกินซ้ายกินขวาพวงมาลัยเอียงหรือยางสึกผิดปกตินั่นหมายความว่าคุณต้องตั้งศูนย์ล้อเพื่อปรับมุมของล้อให้ถูกต้องครับ แต่ถ้าคุณนะครับขับรถแล้วรู้สึกพวงมาลัยสั่นรถสั่นหรือยางมีอาการสึกเป็นจุดๆนั่นเป็นสัญญาณว่าต้องถ่วงล้อเพื่อปรับสมดุลการหมุนของล้อครับ อย่างไรก็ตามนะครับมีบางกรณีที่อาจจะต้องทำพร้อมกันเช่นเมื่อคุณเปลี่ยนยางใหม่เพราะการเปลี่ยนยางนะครับจะทำให้ศูนย์ของล้อเปลี่ยนไปและยางใหม่อาจจะต้องถ่วงน้ำหนักใหม่ให้สมดุลก่อนนำมาใช้งานครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับว่าตั้งศูนย์และถ่วงล้อต่างกันอย่างไร การตั้งศูนย์ล้อนะครับคือการปรับมุมของล้อให้ถูกต้องเพื่อให้รถขับตรงไม่กินซ้ายขวาและช่วยให้ยางสึกหรออย่างสม่ำเสมอครับ การถ่วงล้อนะครับก็คือการปรับสมดุลของน้ำหนักล้อให้หมุนได้อย่างราบรื่นเพื่อป้องกันอาการพวงมาลัยสั่นและลดการสึกหรอของยางที่ผิดปกติครับ หากคุณขับรถแล้วนะครับรู้สึกว่าพวงมาลัยเอียงหรือรถวิ่งไม่ตรงก็ควรตรวจเช็คและตั้งศูนย์ล้อครับแต่ถ้าเกิดขับรถที่ความเร็วสูงและพวงมาลัยสั่น รถมีแรงสะท้านขึ้นมาจากพื้นถนนควรนำรถไปถ่วงล้อครับการดูแลช่วงล่างและล้อให้สมบูรณ์ไม่เพียงแต่ช่วยให้ขับขี่อย่างปลอดภัยขึ้นนะครับแต่ยังช่วยยืดอายุการใช้งานของยางและระบบช่วงล่างของรถได้อีกด้วยแล้วคุณล่ะครับเคยมีปัญหาเกี่ยวกับศูนย์ล้อหรือถ่วงล้อบ้างไหมมาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์กันได้เลยครับผมยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลงอาการไฟกระชากลดลงเครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้นอย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับจะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ